มื้อนี้หมู่ต๊อกก็นัดต๊อกมากินข้าวนำเนาะ ซึ่งว่าเป็นร้านอาหารที่ขายพวกอาหารทะเลอิหยังต่างๆก่อนการกินอาหารทะเลอยู่ประเทศอินโดนีเซียเป็นอิหยังที่ต๊อกบ่ค่อยจะมักปานใด
เมื่อ
สำหรับอ้ายตอนนี้ก็คือรู้จักกับหมู่ต๊อกตั้งแต่สมัยที่เรียนอยู่กวางโจวหรือว่าประเทศจีนแล้ว เวลาที่ต๊อกมากินข้าวอยู่ข้างนอกเนาะ ส่วนหลายก็จะเป็นแม่ของหมู่หั้นนะเป็นผู้เลือกร้านอาหาร และทุกครั้งที่แม่ของหมู่เลือกร้านอาหารน่ะก็จะแซ่บทุกครั้งเลย แล้วครอบครัวของหมู่ต๊อกเนาะก็ค่อนข้างที่มักไปเที่ยวประเทศไทยที่สุดเลย แบบไปทุกปีไปตลอด แล้วก็มักทุกอย่างที่แบบอาหารไทยอิหยังต่างๆนี่โคตรมักเลย และเมนูทำอิฐที่เอามาเสิร์ฟเนาะก็จะเป็นปลาปิ้ง ซอสจะออกหวานๆน้อยนึงแต่บ่ได้หวานหลาย อยากจะบอกว่าแจ่วฮ้านนี่โคตรแซ่บเลย แล้วก็กินกับหอมบัวแดงนี่เข้ากันสุดๆ ลูกค้าฮ้านนี่ส่วนหลายก็จะเป็นคนจีนอินโดนีเซียเนาะ เจ้าของฮ้านก็จะเป็นคนจีนอินโดนีเซียคือกัน แล้วเจนนิเฟอร์ก็กินข้าวเกรียบคือเก่าเนาะ ทำอิฐหันแล่นไปแล่นมาแล้วก็แล่นเบิ่งแต่ตบปลาเนาะ เพราะว่าฮ้านนี้แบบอาหารทะเลแล้วก็มีปลาสดๆกุ้งสดๆอีหยังหลายอย่างเลย
สำหรับ
ค่าอาหารมื้อนี้ต๊อกก็บ่ฮู้เลยเนาะว่าถูกเท่าใด เพราะว่าหมู่ต๊อกเป็นคนจ่ายเนาะเฟอร์ก็เริ่มจะเป็นเด็กที่แบบมีความทะเล้นขึ้นมาทุกมื้อเลย
เจนนิ
หลังจากที่กินข้าวแล้วอิหยังแล้วเนาะ หมู่ของต๊อกแล้วก็แม่ของหมู่แล้วก็ยังมีเอื้อยของหมู่อีกเนาะ พามาห้าง แต่ว่ามาห้างมื้อนี้ก็บ่ได้แม่นพามาเลาะเนาะ เพิ่นพามานั่งกินกาแฟ
ตาม
ที่ต๊อกถามหมู่ต๊อกเนาะ หมู่ต๊อกก็จะบอกว่าคนที่ว่าอยู่จาการ์ตาเนาะ เวลาแบบบ่มีอิหยังหรืออิหยังมีอิหยังก็ตามเนาะ จะมักมานั่งอยู่ร้านกาแฟ นั่งเล่นโทรศัพท์ นั่งกินเครื่องดื่ม นั่งข้ามเวลาไปวันๆประมาณนี้เลยหมู่ต๊อกว่าเฟอร์ก็คือแบบนอนหลับตั้งแต่ตอนอยู่รถเลยเนาะ
เจนนิ
ลงมาแบบเสียงดังดังเปิดเพลงอิหยังต่างๆ เจนนิเฟอร์ก็ยังบ่ตื่น คือสิแบบเมื่อยแฮงเนาะ เพราะตอนอยู่ร้านอาหารแล่นลิ้นแบบบ่ว่าบ่ให้หยุดเลยที่เข้ามาเนาะก็คือแบบคนก็ค่อนข้างหลาย
ตอน
แล้วก็เวลามานั่งเนาะ พนักงานก็จะบอกว่าบ่ให้นั่งเกินสี่โมงแลงเด้อ เพราะว่าน่าจะแม่นหลายๆคนมานั่งแล้วบ่ยอมออกเนาะ ลูกค้าคนใหม่ก็อยากเข้ามาประมาณนี้หั้นนะต๊อกก็จมกับไอ้ตอนนี้เนาะ
หมู่
บอกไอ้ตอนนี้หันมาซื้อเฮือนอยู่จาการ์ตาได้แล้ว ซื้อหลังนึงให้ต๊อกมาอยู่จาการ์ตาซะ เพราะว่าอยู่สมาลังหั้นต๊อกบ่มีหมู่เนาะ แม่ของหมู่แฮงบอกไปอีกว่าคันเบื่ออยู่พุ้นแล้วมานอนอยู่บ้านก็ได้ อยู่จักมื้ออยู่จักเดือนก็ได้ มานี่ทุกคนก็จะสั่งน้ำกาแฟกินเนาะ ยกเว้นไอ้ตอนนี้ ไอ้ตอนนี้กินน้ำชา เพราะว่าไอ้ตอนนี้กินกาแฟบ่ได้
ส่วน
ต๊อกก็คือแบ่งครึ่งกับแม่หมู่ต๊อกกินเนาะ เพราะว่าต๊อกกินกาแฟบ่ค่อยได้เนาะ
หัน
ล่าสุดที่กินไปก็คือใจสั่น และบางกี้อยู่ร้านอาหารต๊อกก็กินน้ำหวานแล้วเนาะ ก็คือบ่อยากกินอิหยังหวานๆหลายห้างเวลามีเครื่องลิ้นแบบนี้หั้นนะ
มา
เจนนิเฟอร์ก็บ่พลาดทุกครั้งเลย ตาอีดูตนเนาะ มาเบิ่งแบบนี้หั้นอยากลิ้น แต่พอเพิ่นก็ยังเอาห้อยอยู่เทิงนี่อิดหั้นบ่อยากให้เจนนิเฟอร์ลิ้นเนาะ
ทำ
เพราะว่าเด็กน้อยอยู่ข้างในหั้นค่อนข้างหลาย มื้อนี้หลายอีหลีเนาะ เนื่องจากว่าเป็นวันเสาร์หมู่ต๊อกเองตอนแลงก็ต้องไปงานแต่งต่อเนาะ
ส่วน
แต่ก็ยังพาต๊อกมาเลาะพามากินข้าวอิหยังต่างๆเนาะ จนฮอดแบบสี่โมงแลงจั่งกลับไปแต่งตัวแล้วก็ไปงานแต่งตอนค่ำ
แล้ว
ค่าเข้าบ่อนลิ้นมื้อนี้เนาะ ราคาจะอยู่ที่ สองแสนสิบสามพันห้าร้อย รูเปีย หรือว่าเงินกีบประมาณ สอง แสนสี่สิบห้าพันห้าร้อย กีบและเงินบาทแม่นสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเนาะราคานี้คือธงตีนของต๊อกอันนึงเนาะส่วนเจนนิเฟอร์มันมีแล้วแล้วก็ค่าเข้าของต๊อกและค่าเข้าของเจนนิเฟอร์ส่วนไอ้ตอนนี้ก็คือถ่าอยู่นอกหมู่ของต๊อกและแม่แล้วก็เอื้อยอหย่างเพิ่นหันพากันกลับก่อนเนาะเพราะว่าเพิ่นคาเวียกเพราะยังจะไปงานแต่งต่ออีกส่วนเจนนิเฟอร์ก็คือแบบถูกใจสุดๆเนาะกับการมาลิ้นเครื่องลิ้นแบบนี้แต่ว่าหลายๆอย่างเจนนิเฟอร์ยังบ่กล้าลิ้นเนาะคือแบบสไลเดอร์อยู่เทิงแบบนี้หั้นนะมันนุ่มๆนะเวลาเจนนิเฟอร์ขึ้นไปเนาะเจนนิเฟอร์จะย้านส่วนไอ้ตอนนี้มาลิ้นกับเจนนิเฟอร์บ่ได้เนาะเพราะว่าไอ้ตอนนี้หันคาเวียกล้มกับลูกค้าอยู่แล้วก็มีแต่ต๊อกเนาะเข้ามาลิ้นข้างในไอ้ตอนนี้ก็จะซื้อแบบจะเบิ่งโทรศัพท์แล้วก็แชทกับลูกค้าลมกับลูกค้าอย่างประมาณนี้แล้วมื้อนี้ก็มีเหตุการณ์หนึ่งเนาะที่เจนนิเฟอร์เฮ็ดให้คนอื่นก็คือเจนนิเฟอร์หันไปลูบหน้าผากเด็กน้อยคนอื่นแต่ว่าลูบค่อนข้างแฮงเนาะผู้เด็กน้อยผู้นั้นก็เป็นผู้หญิงที่ว่ามีผมหน้าม้าคือกันหลังจากที่เห็นแบบนั้นเนาะต๊อกก็ฮีบฟ้าวขอโทษเด็กน้อยผู้นั้นไปเลยแต่ว่าเด็กน้อยผู้นั้นก็แบบความรู้ขนาดเลยตอบต๊อกมาว่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังแบบนี้เลยที่ประทับใจไปกว่านั้นก็คือเด็กน้อยผู้นั้นเนาะเว้าน้ำเสียงอีหยังท่าทางก็แบบคืออ่อนโยนสุดๆเลยและเจนนิเฟอร์เนาะลิ้นจนเมื่อยก็คือมาขอกินนมเนาะต๊อกก็ส่งนมให้เจนนิเฟอร์กินส่งกินนมอีหยังแล้วทุกอย่างเนาะก็คือมาเต้นอยู่ข้างในนี่อีกเนาะลิ้นแล้วเนาะต๊อกก็บอกเจนนิเฟอร์ว่าออกไปนอกได้บ่อันมาม่าเมื่อยแล้วเจนนิเฟอร์ก็งึกหัวเนาะแล้วก็พากันออกมาโดยที่บ่ให้เลยบรรยากาศห้างที่ต๊อกมาภายในมื้อนี้ก็จะประมาณนี้เลยก็ค่อนข้างใหญ่กว่าเมืองที่ต๊อกอยู่หลายเนาะเพราะว่าอันนี้ก็คือห้างที่อยู่เมืองจาการ์ตาเมืองหลวงของประเทศอินโดนีเซียไอตอนนี้เองจะค่อนข้างมักเสื้อผ้าของแบรนด์ Uniqlo สุดๆเลยแบบเวลาที่มาเห็นทุกครั้งก็จะต้องได้แวะแล้วก็เบิ่งแล้วก็ต้องได้ซื้อส่วนตัวต๊อกเองก็ค่อนข้างมักเนาะเพราะว่าแพรก็เจ้าใส่สบายอันนี้คือบ่ได้ค่าโฆษณาอหย่างต่างๆเนาะทุกคนแต่ว่ามันค่อนข้างใส่สบายแล้วก็เป็นเสื้อผ้าที่แบบเรียบง่ายอหย่างประมาณนี้หั้นนะแล้วมื้อนี้ไอ้ตอนนี้ก็ได้เสื้อผ้าไปหลายตัวเลยแล้วก็เจนนิเฟอร์น้ำส่วนต๊อกได้ไปผืนเดียวเนาะแต่ว่ามื้อนี้สินค้าต่างๆอยู่นี่จะค่อนข้างลดราคาหลายอย่างเลยทุกคนเห็นเจนนิเฟอร์จับอยู่ผืนหนึ่งหันบ่อยู่มือหันนะก็คือเสื้อเนาะเจนนิเฟอร์บ่ยอมวางไว้อยู่กับตาเลยแล้วไอ้ตอนนี้ก็คือมักอุ้มเจนนิเฟอร์ที่สุดเลยเจนนิเฟอร์อยากจะย่างไอ้ตอนนี้ก็ยังบ่ให้ย่างเนาะเพราะว่าไอ้ตอนนี้ว่าเมื่อยคุบเจนนิเฟอร์คันเจนนิเฟอร์ย่างเองแล้วเจนนิเฟอร์แล่นแล่นแล้วนำบ่ทันเนาะในการมาซื้อเสื้อผ้าแบบนี้เนาะพวกเราก็บ่ได้มาซื้อทุกมื้อโดนๆจึงมาซื้อเทื่อนึงค่าเสื้อผ้ามื้อนี้เนาะจะหมดไปอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าสิบสี่พันรูเปีย
และราคา หรือว่า หนึ่งล้านสามแสนยี่สิบเจ็ดพัน กีบและเงินบาทประมาณ
สองพันหกร้อยห้าสิบสอง บาทเนาะส่วนหลายเครื่องที่พวกเราเลือกซื้อก็เป็นเครื่องที่ว่าลดราคาพอดีเลยมื้อนี้แบบว่าโดนๆจึงมีลดราคาเทื่อหนึ่งจ่ายเงินอีหยังแล้วทุกอย่างแล้วเนาะ
และ
เจนนิเฟอร์ก็รับหน้าที่หิ้วถุงเครื่องให้แบบนี้เลยเนาะ บ่ยอมให้ต๊อกหิ้ว เจนนิเฟอร์คือแบบบ่แม่นหิ้วแล้วเนาะ คือลากถุงเครื่องไปแบบนี้เลย ลากไปทั่วห้างเลย ย่างไปแจใดก็คือลากตลอดเวลา แล้วสุดท้ายก็มาอยู่ที่การลงคันไดเลื่อนเนาะ เจนนิเฟอร์ก็คือถิ่มถุงเครื่องเลย แล่นใส่คันไดเลื่อนเลยเนาะ สำหรับการเดินทางกลับบ้านของพวกเฮามื้อนี้ก็คือการนั่งแกร็บเนาะ คือเฮาเอิ้นรถมานั่นเอง
ทำอิฐ
หมู่ต๊อกว่าจะให้คนขับรถมาท่าไปส่งเนาะ แต่ว่าต๊อกเกรงใจ ต๊อกก็เลยบอกว่าบ่แหละ เพราะว่าบ่ฮู้เวลากำหนดที่จะกลับแน่นอน เพราะว่าเจนนิเฟอร์ยังหลิ้นก็อ้างเจนนิเฟอร์ไปเนาะ ก็เลยหมู่ต๊อกก็เออบ่เป็นหยัง เดี๋ยวไว้มื้อหน้าก็ได้ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบใจทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอพวกเฮา และพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าเด้อ